สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ ตอนนี้อยู่กับส้มแบ้นะครับผม ตอนนี้ครับผม เกิดการลุมดูอะไรที่วัดกุดแห่เนาะตอนนี้ ทั้งชาวบ้านแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆท่านเลยครับผม มาดูที่ต้นไม้เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะได้หวยตัวไหน ไปดูกัน
เปรียบดังแก้วคุณค่ามหาศาลของพอเปรียบดังทางรองรับมาหับเอามาอีแก้ว
เห็น38
ฮะเห็นตัวไหน
ฉันเห็น38
เห็น38 38เนาะ อ๋อ38ชัดเจนเลย
ขอให้ใจใสเหลี่ยมเพื่อพระจันทร์
โอ้ เดี๋ยวซูมให้ดูครับเดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู
เพียรพอเด้อ
เห็น3เนาะ
ขอพรจากองค์ปู่ที่ประขาวที่ศักดิ์สิทธิ์
เห็น3โอ้384กับครับ
วันนี้ขอให้
384บ่
384
โอ้ยยายจุดธูปก็ได้38
บ่ยายจุดธูปก็ได้384บ่พี่โอ้384นั่น คุณยายจุดธูปได้384ครับผม ตรงกันกับเลขที่ปรากฏอยู่ในต้นไม้เลย
มาจากบ้านหนองนาลำนั่นนี่
โอ้มาจากบ้านไหนครับยาย หนองนาลำ โอ้
มา2 เดือน
มา2 เดือนแล้ว
ติดตามเป็นแฟนคลับวัดกุดแห่ตลอด
โอ้ครับผม
มาถวายปู่
โอ้ครับผมงวดก้อนก็ได้โชคนะผมงวดก้อนนี่ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับพี่ครับ
ซอย
ของบ้านหน้าโน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันที่28คนมันหลายยามมาได้มา
เอาเนาะ28คนหลายเนาะ ต้องมาก้อน
บ่เป็นนกอยู่ต่ำๆ
ครับผมได้38 384นี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายๆท่าน กำลังถ่ายรูปเลยครับผมนี่ กำลังถ่ายรูปเลย
องค์พระอาจารย์เพิ่นมาผ้าสางผ้าแปลงคนนี้สดใสขึ้นมาไปใสมา
ว่าไม่รู้ว่ามันจะไปออกน้อยหรือไปออกไหนกันแน่ครับผมแต่ก็มาลุ้นๆกัน ลุ้นๆกัน จ้องๆเลย
สักการะบูชาเด้อ ลงไปพุ่นก็จะเป็นปูพิบูลเฮาสิมีศาลเจ้าพ่อเพิ่นอยู่พุ่น ไปกราบไหว้ทางด้านตะวันตกแล้วไปเบิ่งซุ่มเพิ่นสร้างจระเข้ใหญ่ราคาโตละแสนเพราะว่าเพิ่นโชคเพิ่นลาภเพิ่นร่ำเพิ่นรวยมาเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้าง เฮาผู้มาก็ขอให้โชคลาภมีบุญวาสนาสูงส่ง
68บ่ โอ้คุณพ่อนี่เห็น68
พ่อเพิ่นเห็นก่อนหมู่
โอ้
เห็น68
เห็น68เนาะพ่อเนาะ
2 ล้านเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ชุดมันเลข8ตัวเดียว
ทิศตาสี่เดือนกลัวนี่สิแล้วเบิดอยู่แล้ว แล้วเพิ่นสิ
คล้ายๆ9คล้ายๆ5 85 89
ครับ85 89
คือว่าหันมาเห็นเองเลยแม่นบ่พ่อครับ สังเกตเห็นเลย
ไปเพียบพร้อมสุยางหัวไปอยู่กับท่านนี้
68บางท่านก็เห็น 38 68 ครับ 68เพิ่นเห็น 68 68 38 มี 68 ด้วย ตอนนี้กำลังมุมดูเลยครับผม
ตัวเดิม68 คุณพ่อยืนยันตัวเดิม68
ยืนยันตัวเดิม 68 คือเก่า
มาเบิ่งแม่มาซอย
ตายเอาน้ำกุ๊ก
จังค่อยเนี่ย
อืม
เมื่อใดก็ได้มาคือ
บางท่านก็เห็น 68 บางท่านก็เห็น 38
ผู้ใดเขา
โอเคครับผม คลิปนี้ เดี๋ยวจะรายงานอีกระยะนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม